ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คุณชายเครื่องหมายตัวหนอนผู้ดูแลของคุณมาแล้ว ภายในห้องเกือบจะเงียบสนิทในทันที ผู้หญิงคนนั้นอาจไม่เคยเจอคนบ้าบิ่นขนาดนี้มาก่อน เธอถึงกับไม่รู้จะพูดอะไรดีอยู่ชั่วขณะ เมื่อเทียบกับคนอย่างเจียนเย่ที่ดูไม่ปกติแล้ว เธอกลับดูเหมือนคนปกติไปเลย เธอโกรธจนเริ่มใช้เหตุผล เมื่อกี้คุณยังบอกว่าคุณควบคุมรูปร่าง และกินได้แค่ครีมสัตว์เท่านั้น เจียนเย่ตอบอย่างจริงจัง ใช่ครับก็ต้องควบคุมรูปร่างไงครับผมถามคุณว่านี่คือขนมที่ทำจากครีมสัตว์หรือเปล่า เพราะผมกินไม่ได้ไงครับ ผู้หญิงคนนั้น เธอโกรธจนหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวเล็กน้อย แต่ความเย็นและความมืดรอบข้างก็ค่อยๆจางหายไปความตึงเครียดของเจียนเย่ก็คลายลงเล็กน้อย เขารู้สึกตัวจริงๆว่าเมื่อใดก็ตามที่เข้าสู่โลกในดันเจียน หากถูกกระตุ้นเงื่อนไขในการถูกสัตว์ประหลาดตามล่าจริงๆ จะมีสัญญาณเตือนบางอย่างสัญญาณเตือนเหล่านี้เป็นพิษร้ายแรงสำหรับบางคน ยิ่งเย็นยิ่งน่ากลัวแต่ยิ่งกลัวก็จะถูกพันธนาการแน่นขึ้น แต่สำหรับบางคนมันคือป้ายเตือนสีแดงที่ทำให้สามารถประเมินขีดจำกัดของภูตผีปีศาจได้จากระดับความเย็น ผู้หญิงคนนั้นยิ้มเยาะและกล่าวว่า ฉันจะไปเสนอผู้กำกับให้ทำขนมที่ไม่มีครีม คุณสบายใจได้เลยทีมงานของเราปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน จะไม่มีใครที่กินขนมไม่ได้อย่างแน่นอน สามคำสุดท้ายถูกเน้นหนักแน่นราวกับกัดลงบนลำคอของเจียนเย่อย่างแท้จริง แต่เจียนเย่กลับถามต่อ พูดแบบนี้ทุกคนก็เคยกินมาหมดแล้วสินะ ผู้หญิงคนนั้นชะงักไปครู่หนึ่งใบหน้าของเธอก็ปรากฏความภาคภูมิใจขึ้นมา แน่นอนสิการได้กินขนมที่เป็นมงคลเช่นนี้ถือเป็นโชคดีของพวกเราทุกคน เจียนเย่ถาม รสชาติเป็นยังไงอร่อยมากไหม ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะจมอยู่ในความทรงจำ เธอหรี่ตาลงเล็กน้อยราวกับจมอยู่ในโลกแห่งความฝัน แน่นอนว่าอร่อยมันเป็นรสชาติที่วิเศษมากหวานมาก สามารถทำให้คนเราได้เกิดใหม่และลืมความเจ็บปวดทั้งหมดไปได้ เจียนเย่ เขาจดจำไว้เงียบๆสิ่งนี้สามารถช่วยลดเวลาในการค้นหาที่มาของเมล็ดพันธุ์ได้ พืชสมุนไพรบางชนิดเมื่อกินเข้าไปจะมีรสขม ซึ่งมีความสัมพันธ์อย่างมากกับสภาพแวดล้อมและลักษณะการเจริญเติบโต คำอธิบายรสชาติเหล่านี้สามารถช่วยให้เจียนเย่ลดปัญหาไปได้มาก แต่เขาดูหนังสือทั้งเล่มแล้วก็ยังไม่พบเบาะแสใดๆเลย ซึ่งทำให้เจียนเย่รู้สึกยุ่งยากมาก แน่นอนว่าเขาสามารถอ่านหนังสือต่อไปได้ แต่ประสิทธิภาพจะต่ำเกินไปและสิ่งที่เขาขาดแคลนที่สุดในตอนนี้คือเวลา ต้องหาทางอื่น ในขณะที่กำลังคิด แต่น่าเสียดายที่ได้เจอคนที่ไม่รู้จักลิ้มรสความอร่อยอย่างคุณ ผู้หญิงคนนั้นมองเขาอย่างอาฆาต คุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน เจียนเย่ถาม ขนมเหล่านี้ผู้กำกับทำเองทั้งหมดเลยเหรอครับ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มเยาะและกล่าวว่า ทำไมฉันต้องบอกคุณด้วย ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนสามารถอธิบายได้ว่าตึงเครียดอย่างมาก คนหนึ่งเป็น เอ็น พี ซี ที่ต้องการล่าอีกคนเป็นผู้เล่นที่ต้องการทำภารกิจในดันเจียน ทั้งสองคนเป็นศัตรูกันโดยธรรมชาติ คนทั่วไปในสถานการณ์แบบนี้คงจะรู้สึกท้อแท้ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็กล่าวว่า การถามคำถามจาก เอ็น พี ซี แบบนี้ก็เหมือนการพูดกับวัวกับควายไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วพวกเขาจะบอกได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะให้เบาะแสแก่ผู้เล่นฟรีๆหรอก โฮสต่อให้นายเก่งแค่ไหนในการหลอกล่อ แต่ตอนนี้คุณไม่ยอมกินขนมเธอก็ไม่พอใจมันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะ คำพูดเกือบจะหลุดจากปากไปแล้ว ทันใดนั้น ทุกคนก็เห็นเจียนเย่ยื่นขนมตรงหน้าเขาไปให้ผู้หญิงคนนั้น แล้วกล่าวว่าในเมื่อมันเป็นอาหารอันโอชาแบบนี้ ยังไงซะช่วงนี้ผมก็แพ้ครีมสัตว์ ขนมนี้ถ้าไม่กินก็จะเสียเปล่าผมขอเลี้ยงคุณ ผู้หญิงคนนั้นตกตะลึงเธอหันไปมองเจียนเย่ด้วยความประหลาดใจ ดวงตาของเธอมีความปรารถนาอยู่ชั่วขณะ แต่เธอก็ระงับมันไว้ได้ทันทีเธอกล่าวว่าจริงเหรอ เจียนเย่ยื่นมือไปคว้าขนมกลับมาก่อนเธอ บอกผมมาว่าขนมเหล่านี้ทำจากอะไรกันแน่ ถ้าไม่ใช่ขนมใครเป็นคนทำ มือของผู้หญิงคนนั้นคว้าไปไม่ถึง เธอมองเจียนเย่อย่างแค้นเคือง เจียนเย่นั่งบนโต๊ะด้วยท่าทางสบายๆใช้มีดและส้อมเขี่ยขนมราวกับจงใจให้กลิ่นหอมของขนมฟุ้งกระจายออกไป พร้อมกับถอนหายใจช้าๆ ดูเหมือนจะเป็นขนมที่ดีและอร่อยจริงๆ หอมจังเลยแย่จังผมควรจะให้ใครดีนะ ช่างเถอะผมเห็นคุณลุงยามที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ดูเหมือนจะหิว การเคารพผู้สูงอายุและรักเด็กคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝัน ถ้าอย่างนั้น เขาพูดได้เพียงครึ่งเดียว ผู้หญิงคนนั้นก็กล่าวด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อย ไม่ใช่ผู้กำกับทำเองแต่ทำจากห้องครัวเล็กๆในเรือ เจียนเย่มองเธอ ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อ จึงกล่าวว่า จริงๆค่ะตอนที่ฉันไปรับขนมมีหัวหน้าพ่อครัวคนหนึ่งส่งให้ฉัน นี่คือห้องครัวเล็กๆส่วนตัวของผู้กำกับมีแต่พ่อครัวระดับห้าดาวคนทั่วไปจะทำขนมที่อร่อยขนาดนี้ได้ยังไง เจียนเย่ถาม พวกเขาแยกจากพ่อครัวคนอื่นๆในเรือเหรอ แน่นอนสิคะ ผู้หญิงคนนั้นจัดผมอย่างมีเสน่ห์ ถ้าอยู่ด้วยกันฉันก็คงให้พ่อครัวบนเรือทำอาหารให้ฉันแล้ว หน้าจอระบบก็เด้งขึ้นมาในขณะที่คำพูดนี้จบลง ความคืบหน้าของภารกิจหลัก ความลับของหมอเทวดา เพิ่มขึ้นเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เจียนเย่เข้าใจแล้วดูเหมือนกุญแจสำคัญในการค้นหาว่าเมล็ดพันธุ์คืออะไรจริงๆแล้วอยู่ที่ห้องครัวเล็กๆแห่งนี้ ถ้าเขาหาเบาะแสในห้องสมุดไม่เจอ การไปสำรวจห้องครัวเล็กๆก็อาจจะได้อะไรมาไม่น้อย ผมให้คุณ เจียนเย่กล่าว ขนมเชิญคุณกินได้เลย ทันทีที่เขาพูดจบขนมที่วางอยู่บนโต๊ะก็ถูกคว้าไปอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงคนนั้นรีบตะครุบขนมไว้ตรงหน้าเธอ ราวกับเสือหิวที่กำลังตะครุบเหยื่อ เธออาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยในตอนแรกเธอยังใช้มีดและส้อมกินอย่างช้าๆ แต่ยิ่งกินก็ยิ่งรีบร้อนเหมือนกำลังกินอาหารอันโอชะจากโลกมนุษย์ ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดต่างตกตะลึง โอ้โห ไม่น่าเบาะแสก็หามาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ การ การติดสินบน เอ็น พี ซี นี่มันเป็นเส้นทางที่แปลกใหม่มาก ฮ่าฮ่าฮ่าที่สำคัญคือเขายังทำสำเร็จอีกด้วย ผู้หญิงคนนั้นไม่เพียงแต่กินเท่านั้น เธอยังถือขนมออกไปกินข้างนอกอีกด้วย ราวกับกลัวว่าเจียนเย่จะเปลี่ยนใจ หลังจากเธอไปแล้วเจียนเย่ก็ก้มลงเก็บหนังสือที่เธอปัดตกพื้น นี่คือสมุนไพรนานาชนิดที่หนามาก หนังสือเล่มนี้บันทึกพืชจำนวนมาก และมีปกทำจากหนังแกะเนื้อสัมผัสและวัสดุมีความหนามาก แม้แต่หน้าหนังสือก็ยังเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ดูเหมือนจะเป็นของเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี เจียนเย่เคยเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดมาก่อนระดับความเหลืองและวัสดุแบบนี้ น่าจะเป็นของเก่าแก่ที่ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน เขาเปิดหนังสือแล้วพลิกดูหลายหน้า หนังสือเหล่านี้บันทึกเกี่ยวกับสมุนไพรที่เติบโตในภูเขาและแม่น้ำต่างๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ เขาอ่านอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เขาต้องมุ่งเน้นคือเมล็ดพันธุ์ของพืชเหล่านี้ พลิกหน้าแล้วหน้าเล่า ก็ยังไม่พบพืชที่คล้ายกับเมล็ดพันธุ์ในขนม แต่ตอนนี้เวลาได้ผ่านไปนานแล้ว แสงจากเส้นขอบฟ้าก็ค่อยๆมืดลงพระอาทิตย์ตกดินได้ย้อมให้ท้องทะเลเป็นสีแดงทั้งหมด นกนางนวลบินต่ำลงมาเวลากลางคืนกำลังจะมาถึง ยามที่อยู่ไม่ไกลก็ยืนอยู่ตรงประตู เสียงของเขาต่ำและแหบแห้ง ห้องสมุดจะปิดแล้ว เจียนเย่ได้สติกลับมาครับ หนังสือหนังแกะเล่มนี้แตกต่างจากหนังสือพืชอื่นๆ มันอธิบายพืชแต่ละชนิดอย่างละเอียด และมีการอธิบายเมล็ดพันธุ์อย่างละเอียด เจียนเย่คิดว่ามันสำคัญมากจึงกล่าวว่า ผมขอยืมหนังสือเล่มนี้ออกไปอ่านได้ไหมครับ สายตาที่ขุ่นมัวของยามก็มองไปที่หนังสือ ภายใต้สายตาที่คาดหวังของเจียนเย่ เขากล่าวช้าๆว่า ไม่ได้ เจียนเย่ชะงักไปเล็กน้อยแล้วถามว่า ทำไมครับ ยามกล่าวด้วยเสียงต่ำว่า หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเก่าแก่ที่ท่านจี้รักมาก ห้ามนำออกไป เจียนเย่คิดในใจว่าต่อให้เก่าแค่ไหนก็ไม่เก่าเท่าผม เมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาก็รักผมแล้ว หนังสือเล่มหนึ่งจะไปสู้ได้ยังไง แต่ถ้าพูดออกไปยามอาจจะส่งเขาลงจากเรือไปพบจิตแพทย์ เจียนเย่ชั่งน้ำหนักดูแล้วจึงเลือกวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเขาค่อยๆวางหนังสือลงแล้วกล่าวว่า ถ้างั้นผมจะมาอ่านใหม่พรุ่งนี้ ขณะที่เขากำลังพูดและกำลังจะปิดหนังสือ เดิมทีเขาไม่ได้สังเกตอะไรมากนัก แต่ด้วยโอกาสในการพูดคุยนี้เขาจึงใช้แสงที่สลัวภายในห้องมองเห็นรอยเล็กๆที่มุมหนังสือ เจียนเย่แหวกช่องว่างของหนังสือออก และมองดูอย่างละเอียดก็พบว่ามีรอยหยักเล็กๆจริงๆ ซึ่งแสดงว่าหน้านี้เคยถูกฉีกออกไป หนังสือที่ท่านจี้หวงแหนคนทั่วไปจะฉีกออกไปได้ยังไง แต่ก็พิสูจน์ได้ว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะสำคัญมาก มีสิ่งที่เขาตามมาหาอยู่ เจียนเย่พลิกไปยังหน้าถัดจากหน้าที่ถูกฉีกออกไป ซึ่งเป็นหน้าที่ไม่ถูกฉีกสามารถเห็นได้เพียงประโยคสุดท้ายบนหน้าหนังสือ การบริโภคสมุนไพรนี้เป็นเวลานานจะทำให้คนตายจากการที่อวัยวะภายในเน่าเปื่อย ประโยคสั้นๆนี้ทำให้ดวงตาของผู้ที่อ่านเบิกกว้าง สมุนไพรที่ร้ายกาจมากคนที่ฉีกมันออกไปต้องการทำอะไรกันแน่ ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นหรือคิดว่าได้พบสิ่งที่เขาต้องการแล้ว มันจะเป็นสมุนไพรของเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในมือของเขาหรือไม่ คำถามมากมายเริ่มผุดขึ้นในใจเจียนเย่ต้องการตรวจสอบหนังสือเล่มนี้อย่างชัดเจนในตอนนี้ แต่ยามที่อยู่ไม่ไกลก็ยังคงถามอย่างไม่ลดละ ถึงเวลาต้องไปแล้ว คุณจะไปหรือไม่ไป เจียนเย่ได้สติกลับมายิ้มให้ยามแล้วกล่าวว่า ไปเดี๋ยวนี้ครับ เขาค่อยๆวางหนังสือลงหนังสือเล่มนี้สำคัญมากเป็นกุญแจสำคัญในการไขภารกิจหลัก ห้ามตกไปอยู่ในมือของคนอื่นเขาต้องหาวิธีเอามาให้ได้ เจียนเย่เดินออกไปข้างนอก ตอนนี้ยังเป็นช่วงเย็นเขาเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง พนักงานที่หน้าประตูกล่าวว่า คุณกลับมาแล้วราชาภาพยนตร์จี้บอกให้คุณทราบว่าคืนนี้มีงานเต้นรำบนดาดฟ้า ให้คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปที่นั่น เขาบอกว่าคิดถึงคุณมากให้คุณรีบไป เจียนเย่ ครับ งานเต้นรำอีกแล้วจี้ฮั่วเซิงนี่ช่างว่างงานเสียจริง เขาไม่มีทางคิดถึงตัวเองจริงๆหรอกน่าจะทะเลาะกับเสี่ยวเหวินอีกแล้ว อยากให้ตัวเองไปยั่วเสี่ยวเหวิน พูดตามตรงคนนี้สามารถคิดเรื่องราวขึ้นมาได้ตลอดเวลา คนทำงานเหนื่อยมาทั้งวันยังต้องมาเล่นบทบาทสมมุตินี้กับเขาอีก ช่างเถอะอย่ามีปัญหากับเงินเลย เจียนเย่ปลอบใจตัวเองในใจเปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของเจ้าของร่างเดิม เสื้อผ้าที่นี่มีหลากหลายรูปแบบและสไตล์ ส่วนใหญ่เป็นสีเข้มหรือสีฟ้าอ่อน และดูมีราคาแพงมากเขาหยิบเสื้อตัวหนึ่งมาสวมอย่างไม่ใส่ใจ ผูกเนคไทไปพลางเดินไปที่กระจก ชายหนุ่มที่ดูดีและสง่างามยืนอยู่หน้ากระจกอย่างเงียบๆ เจียนเย่มองตัวเองในกระจกอย่างเหม่อลอย ชายหนุ่มมีใบหน้าที่ขาวสะอาดและสวยงาม คิ้วเรียวและเชิดขึ้นริมฝีปากบางสีแดงสดใสเมื่อเขากลัดกระดุมเสื้อนอกทีละเม็ด เขาก็เห็นไฝสีแดงเล็กๆที่ไหปลาร้าของตัวเองและดวงตาสีดำที่ลุ่มลึกนี่คือใบหน้าที่สามารถเรียกว่าสวยงามได้เลย ไม่รู้ทำไม เจียนเย่มองกระจกก็รู้สึกว่าตัวละครที่สุ่มมาในโลกนี้มีบางมุมที่คล้ายกับใบหน้าจริงของเขามาก ตั้งแต่เกาะแห่งความหวังก็เริ่มคล้ายแล้ว ดันเจียนนี้ก็ยิ่งคล้ายมากขึ้น ใบหน้าจริงของเขากำลังค่อยๆเข้าใกล้ตัวละครในดันเจียนนี่เป็นเพราะอะไรกัน โทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสั่นอย่างบ้าคลั่ง เจียนเย่รับสายปลายสายคือจี้ฮั่วเซิงที่กล่าวว่านายอึดอัดอะไรอยู่ ฟ้าจะมืดแล้ว ทำไมยังไม่มาอีก อย่าบอกนะว่านายจะไม่ทำแล้ว การได้ยินของเจียนเย่ดีอยู่แล้ว เสียงตะคอกที่ดังใกล้ขนาดนี้เกือบทำให้หูของเขามีเสียงสะท้อน เขาพูดเบาๆว่า ราชาภาพยนตร์จี้ครับ ถ้าคุณตะโกนเสียงดังขนาดนี้จนผมหูหนวก ขอมาจับไม่ทำจริงๆแล้ววะนะครับ จี้ฮั่วเซิงกล่าวว่า รีบมาเร็วเข้า เจียนเย่วางสายคราวที่แล้วก็หาหวังหวนหวนไม่เจอ พอดีกับงานเลี้ยงที่มีคนเยอะเขาจึงตัดสินใจไปดูอีกครั้ง เขาแต่งตัวเสร็จแล้วเดินออกไปข้างนอก เรือสำราญมืดลงแล้วมีแสงไฟที่สวยงามส่องสว่างอยู่ทั่วทางเดิน มองไม่ออกเลยว่าความหวาดกลัวของสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักที่กำลังคลานอยู่เต็มเรือหลังจากที่ไฟดับนั้นเป็นอย่างไร เจียนเย่เดินไปข้างหน้าเดินไปได้สักพักก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขามองขึ้นไปที่แสงไฟที่สั่นไหวบนทางเดิน เจียนเย่หยุดฝีเท้าความชื้นในอากาศหนาแน่นอย่างผิดปกติ เขาเหลือบมองท้องฟ้าสีดำมืดมัวที่อยู่ไม่ไกล ความรู้สึกไม่ดีค่อยๆคืบคลานเข้ามาในใจ อากาศกำลังจะเปลี่ยนแล้ว เขาถอนหายใจเบาๆ บนเรือสำราญยังคงมีการร้องรำทำเพลงกันอย่างคึกคัก เมื่อเจียนเย่เดินไปถึงดาดฟ้าก็มีคนจำนวนมากร้องรำทำเพลงกันอยู่แล้ว บ้างก็ร้องเพลงด้วยกันบ้างก็ดื่มด้วยกันและบางคนก็กอดจูบกัน กลิ่นเหล้าที่เข้มข้นผสมกับแสงไฟ ดูเหมือนโลกที่เต็มไปด้วยความมัวเมา เจียนเย่มองเห็นจี้ฮั่วเซิงที่อยู่ไม่ไกล จี้ฮั่วเซิงมีคนมากมายอยู่ข้างๆแต่เห็นได้ชัดว่าเขาใจลอยเขามองไปรอบๆและให้ความสนใจกับเด็กหนุ่มร่างผอมบางที่อยู่มุมห้องมากกว่า เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนคงเพิ่งผ่านเรื่องราวความรักและความแค้นมาอีกแล้ว จี้ฮั่วเซิงเดินตรงมาหาเจียนเย่แล้วกล่าวว่าทำไมถึงมาสายขนาดนี้ เจียนเย่กล่าวว่าอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุด จี้ฮั่วเซิงเยาะเย้ยทันที คนอย่างนายที่เห็นแก่เงินและไม่รักการเรียนรู้ก็อ่านหนังสือเป็นด้วยเหรอ อย่าตลกน่า เจียนเย่ดื่มเหล้าแล้วกล่าวอย่างไม่ยอมแพ้ ผมไม่เพียงแต่อ่านหนังสือเป็นเท่านั้น แต่ยังจะสวมหมวกสีสันสดใสให้คุณได้อีกด้วย ลมทะเลพัดมาจี้ฮั่วเซิงสงสัยว่าตัวเองได้ยินผิดไปหรือไม่ เขากล่าวอย่างไม่เชื่อ อะไรนะ เจียนเย่กล่าวว่า คุณทะเลาะกับแสงจันทร์ขาวของคุณอีกแล้วเหรอ จี้ฮั่วเซิงรู้สึกโกรธเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เขารีบกล่าวว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าในช่วงหลายปีที่เขาอยู่ต่างประเทศ เขามีแฟนมาตลอดเขาคบกับแฟนหลังจากที่เลิกกับฉันไม่กี่เดือนเอง ฮึม ที่แท้เขาก็ไม่สนใจความสัมพันธ์นี้เลยตั้งแต่ต้นจนจบ นายรีบไปยั่วเขาให้โกรธกับฉันเถอะ เจียนเย่มองดูเนื้อเรื่องต้นฉบับที่ปลดล็อกบนหน้าจอ ในต้นฉบับตัวเอก รับที่แบกรับความแค้นที่ต้องเอาคืนจึงไม่ต้องการให้คนรักของตัวเองเดือดร้อน เขาจึงสร้างเรื่องว่าตัวเองมีแฟนอยู่ต่างประเทศ ทำให้พระเอก รุก ซึ่งเป็นราชาภาพยนตร์เข้าใจผิด ทั้งสองเกือบจะเลิกกันแต่ทันใดนั้นก็มีพายุไต้ฝุ่นที่ไม่มีใครคาดคิดมาถึง เขาล้มลงและถูกพัดลงทะเลราชาภาพยนตร์เสี่ยงชีวิตช่วยเขา ทั้งสองถูกพัดไปติดเกาะร้างที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ และได้ผ่านความยากลำบากร่วมกัน ทำให้คลี่คลายปมในใจบางส่วน เมื่อเห็นช่วงนี้เจียนเย่ก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ในที่สุดละครตัวแทนนี้ก็กำลังจะจบลงแล้ว เจียนเย่กำลังจะปิดหน้าจออย่างสบายใจ ท่าทางของเขาก็แข็งค้างไปทันที รอเดี๋ยวก่อน พายุไต้ฝุ่น ผู้คนบนดาดฟ้าในขณะนี้ดูเหมือนจะยังไม่รู้ว่าอันตรายกำลังจะมาถึง พวกเขายังคงร้องรำทำเพลงกันอย่างคึกคัก เจียนเย่กำลังจะก้าวไปตะโกนให้ทุกคนกลับเข้าไปในห้องโดยสาร แต่ดาดฟ้าทั้งหมดก็เริ่มสั่นไหว มีลมพัดผ่านใบหน้าทุกคนเริ่มยืนไม่มั่นคง หัวใจของเจียนเย่เต้นแรงเขาก็ได้ยินเสียงคนตะโกนดังมาจากไม่ไกล ลมมาแล้ว มีพายุไต้ฝุ่นคลื่นยักษ์ ทุกคนบนดาดฟ้าต่างตกใจต่างหยุดการกระทำในมือเมื่อหันกลับไปมองก็เห็นคลื่นยักษ์ที่สูงหลายเมตรอยู่ข้างเรือสำราญโดยไม่รู้ตัว เมื่ออยู่ต่อหน้าคลื่นยักษ์เช่นนั้น มนุษย์ก็ดูเล็กจ้อยไปถนัดตาทุกคนต่างพยายามหนี แต่คลื่นก็โหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณี คลื่นทะเลขนาดใหญ่ราวกับตาข่ายที่มองไม่เห็นพร้อมแรงกระแทกที่ถาโถมลงมา จับเหยื่อทั้งหมดที่อยู่ในตาข่ายไว้ได้ในคราวเดียว ดาดฟ้าที่คึกคักทั้งหมดในตอนนี้กลายเป็นความโกลาหล ผู้คนนับไม่ถ้วนที่หนีไม่ทันล้มลง และบางคนก็เกือบจะถูกคลื่นซัดลงทะเลไปแล้วอะ มีเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังมาจากมุมห้องไม่ไกล ทุกคนมองไปที่นั่นปรากฏว่ามีคนเกาะอยู่ที่ขอบดาดฟ้ากำลังจะตกลงไป ข้างล่างคือคลื่นที่บ้าคลั่งหากตกลงไปคงจะโชคร้ายอย่างแน่นอน ท้องฟ้ามืดเกินไปทำให้มองไม่ชัดว่าใครกำลังจะตกลงไป แต่คนที่อยู่ข้างเจียนเย่ก็รีบวิ่งออกไปทันที เสี่ยวเหวิน จีฮัวเซิงวิ่งออกไปโดยไม่ลังเล ทุกคนวิ่งเข้าไปในห้องโดยสารมีเพียงจีฮัวเซิงที่วิ่งออกไป วิ่งไปยังขอบดาดฟ้าเนื่องจากพายุไต้ฝุ่นดาดฟ้าทั้งหมดแทบจะยืนไม่มั่นคง เจียนเย่เองก็ถูกลมพัดล้มลงกับพื้น ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปไม่สามารถต้านทานลมได้เลย โชคดีที่มีโซฟาอยู่ข้างๆคอยบังไว้ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะชนเข้ากับมุมโต๊ะจนหัวแตกได้ เจียนเย่พยายามลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ร่างกายปวดร้าวแทบจะไร้ความรู้สึก เมื่อมองไปที่ตัวเอก รุก และตัวเอก รับที่ในที่สุดก็เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักแล้ว ขณะที่กำลังรำพึงว่าชีวิตของตัวประกอบก็คือชีวิต ในขณะที่สติยังไม่ค่อยสมบูรณ์นัก ช่วยด้วย เสียงเล็กๆดึงดูดความสนใจของเจียนเย่ จริงๆแล้วเขาอยู่ใกล้ประตูทางเข้าดาดฟ้ามาก คลื่นลูกต่อไปยังไม่มาถ้าเขาวิ่งตอนนี้ก็ยังทันแต่เขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งล้มลงกับพื้น ขาของเขาถูกโต๊ะทับอยู่ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย เขาพูดด้วยความหวาดกลัว เจียนเย่หรี่ตาลงในท่ามกลางสายฝนในที่สุดเขาก็จำได้ว่าชายคนนี้คือผู้ช่วยของจี้หุยอวี ซึ่งเขาเคยพบเมื่อเช้านี้ตอนที่เขามาส่งเขาออกจากห้องของคุณอาอวี คลื่น ฟ้าผ่าอย่างชัดเจน ดาดฟ้าทั้งหมดถูกพายุและฝนซัดกระหน่ำ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเกือบจะทำให้ร่างของทุกคนพร่ามัว ดาดฟ้าเต็มไปด้วยลมและฝนหมอกควันสีดำที่อยู่ไม่ไกลราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังจะเปิดเผยเขี้ยวของมัน ภายใต้การโหมกระหน่ำของพายุคลื่นก็สูงขึ้นเรื่อยๆไม่ไกลจากชายคนนั้นมีชั้นวางเหล้าที่สูงและอันตรายมาก ทันทีที่ลมพัดมาอีกครั้ง ชั้นวางก็เริ่มสั่นคลอนชั้นวางที่สูงและหนักหน่วงนั้นหากล้มลงมาอาจจะกระแทกเข้ากับตัวชายคนนั้นอย่างจัง หากแรงกระแทกและมุมแม่นยำอาจถึงแก่ชีวิตได้ พายุไต้ฝุ่นและคลื่นยักษ์กำลังโหมกระหน่ำไม่มีใครกล้าเสี่ยงในเวลานี้ ทุกคนคิดถึงแต่การหนีเอาชีวิตรอด การรักษาชีวิตของตัวเองไว้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ชายที่อยู่ท่ามกลางสายฝนและบนดาดฟ้าดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาเหลือบมองชั้นวางแล้วหลับตาลงด้วยความสิ้นหวังราวกับกำลังรอคอยชะตากรรมของตัวเอง ปัง คลื่นอีกซัดเข้ามา ชั้นวางขนาดใหญ่ล้มลงบนพื้นภายใต้สายฝนที่โปรยปรายมีคนดึงเขาออกมาทั้งสองคนหอบหายใจอย่างหนักเกาะอยู่กับขอบตู้เสียงที่ล้มลงดังยังคงดังก้องอยู่ในหู เป็นเสียงของยมทูตที่เฉียดไหลไป ขาของผู้ช่วยมีเลือดออกมากในตอนนี้ที่เขาได้รับความช่วยเหลือแล้ว เขาก็รวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้ายขอบคุณ ขอบคุณมาก เจียนเย่กล่าวว่าไม่ต้องขอบคุณครับ เขาแค่ไม่สามารถมองดูใครบางคนตายต่อหน้าต่อตาเขาได้ อาศัยช่วงที่ลมสงบลงเจียนเย่พาชายคนนั้นกลับเข้าไปในห้องโดยสาร ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็ตื่นเต้น อาเขาใช้ไอเทมเคลื่อนย้ายพริบตาที่แลกมาด้วยคะแนน ห้าหมื่น แต้ม โฮสต์คุณ มันคุ้มค่าเหรอ อย่าเสียคะแนนไปเปล่าๆในดันเจี้ยนนะ ใช่แล้วไม่รู้ว่าการช่วย เอ็น พี ซี คนหนึ่งจะมีประโยชน์อะไรทำไมถึงใจดีขนาดนี้พวกเขาจะช่วยคุณได้เหรอ หลายคนรู้สึกดูถูกเหยียดหยาม เมื่อเจียนเย่และคนอื่นๆกลับเข้ามาในห้องโดยสารสถานการณ์ก็โกลาหลเช่นกันต่างฝ่ายต่างตำหนิกันร้องไห้เสียงดังและบางคนก็ตื่นตระหนกและกระจายความหวาดกลัวว่าเรืออาจจะมีปัญหา จนกระทั่งท่ามกลางฝูงชนที่โกลาหลมีเสียงที่สงบและทรงพลังดังขึ้นเกิดอะไรขึ้น ผู้คนเกือบจะเงียบสงัดในทันทีพวกเขาหันกลับไปมองและเห็นร่างสูงใหญ่เดินลงมาจากบันไดอย่างช้าๆใบหน้าของจี้หวยอวีเย็นชาสายตาของเขากวาดมองผู้คนเป็นแค่พายุไต้ฝุ่นธรรมดาในทะเลตื่นตระหนกขนาดนี้คนที่สร้างความหวาดกลัวเมื่อพายุไต้ฝุ่นหยุดแล้วผอมาจะส่งคนไปส่งพวกคุณกลับไป ทุกคนไม่กล้าพูดอะไร คนที่ขึ้นเรือมาได้ล้วนใช้ความพยายามอย่างมากจะจากไปได้ยังไง ข้างๆจี้หวยอวีมีกัปตันเรือที่ดูร้อนรนเขาทำการวิเคราะห์อย่างใจเย็นตรวจสอบห้องโดยสารทุกส่วนนับจำนวนคนบนเรือติดต่อทีมแพทย์ให้มารักษาผู้บาดเจ็บ กัปตันก็รับคำทุกอย่างเมื่อมีคนนี้อยู่ราวกับทุกคนมีเสาหลักบางคนเกิดมาเป็นผู้นำเมื่อเขายืนอยู่ตรงนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรก็ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นสายตาของทุกคนจะจับจ้องไปที่เขา กัปตันกล่าวว่าประธานจี้ครับผู้ช่วยของคุณก็ได้รับบาดเจ็บด้วยโดยเฉพาะที่ขาบาดเจ็บกระดูกและเส้นเอ็นต้องใช้เวลาหลายวันถึงจะหายคุณมีงานมากมายไม่สามารถเสียสมาธิได้ต้องมีคนดูแลอยู่ข้างๆคุณคิดว่าจะให้ผอมาหาคนที่มีประสบการณ์มาให้คุณดีไหม ในขณะที่กำลังพูด ผู้ช่วยที่เดิมที่นอนอยู่ก็รีบกล่าวว่าท่านไม่ชอบให้มีคนนอกอยู่ใกล้ๆกัปตันกล่าวว่าแต่ท่านจี้ยุ่งมากและตอนนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษก็ต้องมีใครสักคนมาดูแลแทนชั่วคราว จี้หวยอวีขมวดคิ้วเล็กน้อยกำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปก่อน แต่ผู้ช่วยกลับมองไปที่ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเขาซึ่งอยู่ข้างๆเจียนเย่จ้องมองจี้หวยอวีตั้งแต่เขาปรากฏตัวออกมาเขาชื่นชมสมบัติของตัวเองเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วเขาเห็นสายตาที่ร้อนแรงมองมาจึงมองไปที่ผู้ช่วยด้วยความสงสัย ผู้ช่วยกลับให้สายตาที่หนักแน่นกับเขา ผู้มีพระคุณคุณวางใจได้เลยการช่วยเหลือครั้งนี้ไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่าแน่นอน ท่ามกลางสายตาที่สงสัยของเจียนเย่ ผู้ช่วยก็กล่าวเสียงดังว่า ท่านครับในช่วงสองสามวันก่อนที่ผู้ช่วยคนใหม่จะมา ให้เขาคนนี้มาดูแลท่านดีกว่าผมได้ยินมาว่าเขาเป็นผู้ดูแลที่ดี ดูแล้วต้องผ่านการฝึกอบรมการเป็นผู้ดูแลมาแล้ว เป็นมืออาชีพแน่นอน และเขาเป็นคนของราชาภาพยนตร์จี้ ก็ไม่ถือว่าเป็นคนนอกหรอกครับ เจียนเย่ถูกคำแนะนำที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้มึนงงไปเลย ตอนกลางวันเขายังคิดถึงเรื่องหนังสือหนังแกะอยู่เลย คิดที่จะเข้าใกล้คุณชายเพื่อหาทางลัด หรือไม่ก็ตรวจสอบภารกิจอย่างจริงจัง ไม่คิดเลยว่าโอกาสจะมาถึงในคืนนี้ ไม่ไกลออกไป สายตาของจี้หวยอวีมองมาที่เขาดวงตาที่หล่อเหลาและฉลาดเป็นประกาย คุณเหรอ คนนี้ที่นอนหลับแล้วจับมือเขาไม่ยอมปล่อย ดึงเมื่อไหร่ก็จะร้องไห้แล้วว่าจะผ่านการฝึกอบรมอะไรมาได้ ผลที่ตามมาคือ เมื่อสายตาสบกันเจียนเย่ก็เชิดอกขึ้นทันที ใช่ครับผมเป็นมืออาชีพจริงๆ มืออาชีพที่สุดแล้ว ไม่เชื่อคุณลองถามผู้ช่วยผู้กำกับดูสิไม่อย่างนั้นเขาจะให้ผมเข้าร่วมกองถ่ายได้ยังไง ผู้ช่วยผู้กำกับ เขาไม่อยากจะพูดอะไรเลย ภายใต้สายตาของทุกคนจี้หวยอีก็ไม่สะดวกที่จะปฏิเสธมากนัก อย่างไรก็ตามเขาเป็นคนของหลานชาย จะให้เขาทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยเหรอ จี้หวยอี้เปิดปากพูดว่า ถ้างั้นก็ลองดู เขาคิดว่ามืออาชีพแค่ไหนกันเชียว ความคิดยังไม่ตกผลึกคนที่อยู่ไม่ไกลก็ตาเป็นประกาย แล้ววิ่งมาอย่างกระตือรือร้น คุณชายเครื่องหมายตัวหนอนผู้ดูแลของคุณมาแล้ว จุด